สวัสดีครับ โชคเก้าชั้น Family นะครับ ช่องสาระดีๆของโชคเก้าชั้นนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้น ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้นนี้เป็นไม้หน่อ คือว่าต้นนี้เขาเป็นไม้หน่อที่ได้แยกออกมาจากต้นนะครับ มี3ใบนะครับที่เห็นนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ การที่เราแยกหน่อออกมาแล้ว 1 ใบเขาอาจจะยังไม่โตเต็มที่นะครับ ใบจึงมีจำนวนน้อยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ ควรจะให้เข้าใบที่มีขนาดใหญ่และจำนวนใบอย่างน้อย5ใบนะครับ เพื่อความ ให้ต้นเขาแข็งแรง และก็ ควรดูที่รากเขาด้วยนะครับ ควรจะมีรากที่งอกจากหน่อลงไปนะครับ อย่างน้อยก็ 3-4 รากก็จะเป็นการดีนะครับ เพื่อความแข็งแรงและก็การเจริญเติบโตที่ดีของหน่อเขานะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ลักษณะใบเขานะครับ เป็นหน่อที่ มี3ใบนะครับ ได้แยกหน่อนี้ออกมาประมาณ1เดือนแล้วนะครับ เขาไม่สามารถที่จะ มีหน่อ มี ยอดใหม่ออกมานะครับ หน่อเขาไม่สามารถที่จะมียอดใหม่ออกมานะครับ เหมือนกับการ หยุดชะงักของ ต้นนะครับ แต่เขาไม่ตายนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับรากของเขานะครับ มีรากน้อยนะครับ ตอนที่เรา แยกหน่อออกมา มีรากเล็กๆ2รากเองนะครับ ส่งผลทำให้ ต้นเขา ยังไม่พร้อมที่จะ เปิด ยอดใหม่หรือใบใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะคง3ใบมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ปกติโชคเก้าชั้นก็ จะแทงยอดใหม่ก็ประมาณ เกือบเดือนนะครับ ต่อ ใบนะครับที่เห็นหลายๆต้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงต้นนี้ ว่า เขาติด ได้ดีหรือยังพร้อมที่จะ เปิดใบใหม่ได้หรือยังนะครับ จากที่แนะนำและพูดไปนะครับ ก็ ควรที่จะ ให้เขามีใบประมาณ5ใบนะครับ แล้วก็รากก็ควรจะ 3-4 รากนะครับ หลังจากที่เรา แยกหน่อออกมานะครับ เราก็ควรที่จะนำเขาไป อบหรือพักไว้ใน บริเวณที่มีน้ำขังนะครับ ให้เขาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขามีความชุ่มชื้น ไม่ เหี่ยวนะครับ ใบเขาก็มีความแข็งแรงนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็รอเขาเปิดยอดใหม่ออกมานะครับ ตอนนี้เราก็ พยายามที่จะ บำรุงเขานะครับ โดยให้ สารอาหารเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย NPK นะครับ หรือ อาจจะเป็น ปุ๋ย ที่ มีคุณสมบัติ ที่แร่ธาตุที่ยังขาด นะครับ อาจจะเป็นพวก คาร์บอนหรือพวกแมกนีเซียมต่างๆนะครับ เพื่อเสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ถ้าให้ดีก็ต้องมีน้ำยาเร่งรากบ้างนะครับ เล็กน้อย กระตุ้นให้การเกิดรากของเขานะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นนี้นะครับ เพื่อให้ทุก ท่านได้รับทราบว่าการที่เราแยกหน่อออกมาใน ใบที่ยังไม่พร้อมที่จะ เป็นต้น ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้นะครับ และก็รากยังไม่พร้อมที่จะ แยกหน่อนะครับ สรุปก็คือต้องมีรากที่จำนวนมากนะครับ แล้วก็ใบที่ เพียงพอในการเติบโตนะครับ ก็ควรประมาณ 4-5 ใบขึ้นไปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการ